สวัสดีครับท่านผู้ชม เครื่องระบายอากาศพลังงานหมุนเวียนเครื่องนี้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หนึ่งครับ ระบายอากาศในอาคารหรือฟาร์มปศุสัตว์ทั่วไปได้ สอง สามารถ ผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ภายในตัวเอง สามครับ สามารถนำกระแสไฟฟ้ามาใช้งานกับแสงสว่างหรือเครื่องมือช่าง โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวอินเวอร์เตอร์เลย
ครับสำหรับการใช้งานครับ หนึ่งครับเปิดระบบระบายอากาศนะครับ ระบบระบายอากาศจะทำงานนะครับ เรารู้กลไกการผลิตไฟฟ้าเบื้องต้นทีนี้เราก็มาเช็คแรงดันครับแรงดันของไฟฟ้าอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า โวลต์สี่สิบเจ็ดโวลต์จะขึ้นประมาณสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับประมาณ อ่าอยู่ที่ห้าสิบสามเฮิรตซ์ทีนี้เราจะใช้กับไฟฟ้าแสงสว่างที่ ได้ประมาณ พันวัตต์นะครับแต่ทีนี้มีอยู่ประมาณสามร้อยวัตต์ โอเคครับหลอดแสงสว่างได้ประมาณหนึ่งพันวัตต์นะครับ ประมาณสิบหลอดนะครับตอนนี้กระแสไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ ต่อมาครับ เราจะทดสอบในเรื่องของเครื่องมือช่างครับ มอเตอร์เครื่องแรงครับ ขนาดหกร้อยห้าสิบวัตต์ ดูครับ วิ่งแล้วครับ มอเตอร์เครื่องแรง หกร้อยห้าสิบวัตต์ครับกระแสไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์ครับ ห้าสิบโวลต์ใช้งานได้ครับ เราจะใช้กับสว่านไฟฟ้านะครับนะครับอยู่ที่ ประมาณเจ็ดร้อยวัตต์ครับ แรงมากครับ กระแสไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ โอเคครับทีนี้ เกียร์ครับ แรงมากครับ
ครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบระบายอากาศต้องการปรึกษา หรือเครื่องต้นแบบสิทธิบัตรก็สามารถติดต่อได้ครับ